คืองี้ที่งานและกิจกรรมของทุกคนมันเยอะขึ้นเนี่ย เป็นเพราะนโยบายของโรงเรียนเราที่จะก้าวไปสู่ top 3 ของประเทศให้ได้นะ
แต่หนูไม่ใช่เด็กทุนนะคะ แล้วทำไมหนูต้องมาทำการบ้านวันละ3งานด้วย
ครูว่าเขาให้ทำอะไรก็ทำกันไปเถอะ
เอล เกิดอะไรขึ้นหรอ
ก็ไอกิจกรรมที่มันเยอะๆแหละ นักเรียนเขาเลยรวมกลุ่มมาขอคำชี้แจงว่าทำไมมันเยอะขนาดนี้
สมควร
ไม่ใช่แค่เด็กทุนนะที่โดนอะ เด็กธรรมดาก็โดนกันหมดอะ
เดี๋ยวถ้าคุยไม่รู้เรื่องเอาครูขิมมาคุยดีกว่าครับ ใช่ไหมพวกเราไม่เรียนแล้วครับ
สวัสดีนะทุกคน ครูขออธิบายให้เข้าใจตรงกันกันแล้วกันนะ คืองี้ที่งานและกิจกรรมของทุกคนมันเยอะขึ้นเนี่ย เป็นเพราะนโยบายของโรงเรียนเราที่จะก้าวไปสู่ top 3 ของประเทศให้ได้นะ
แต่หนูไม่ใช่เด็กทุนนะคะ แล้วทำไมหนูต้องมาทำการบ้านวันละ3งานด้วย
ผมก็จ่ายค่าเทอมปกติ จะให้ผมไปช่วยโครงงานวิชาการอะไรอีกล่ะครับ
ถูกปะจริงด้วยครับใช่ครับจริงด้วยครับ
คืองานที่พวกเธอทำทุกงานเนี่ยมันจะถูกวัดผล และเก็บเป็นคะแนนประเมินโรงเรียน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพวกเธอทำได้ดีนะโรงเรียนก็จะไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ตามเป้าที่พวกเราคุยกันไว้ไงคะ
ใครไปคุยอะไรกันไว้ครับครู ผมว่าพวกครูคุยกันเองมากกว่า
ใช่ครับจริงครับผมก็ว่างั้นแหละ คุยกันตอนไหนครับใช่ครับจริงด้วยครับ
แล้วอย่างผมนะ ตอนเย็นก็ต้องไปช่วยแปลงผัก ทำเพื่ออะไรครับโรงเรียนมันจะได้โรงเรียนสีเขียว
เพราะมันอยู่ในแผนการเรียนไงคะ
แล้วไงครับ ผมอยู่คอนโดผักก็ไม่ได้ปลูก
ใช่ครับ
ไม่ได้ใช้ประโยชน์เลย
ใช่ครับ
ก็ถ้ามันเหลือบากกว่าแรงมากเดี๋ยวครูเปลี่ยนให้ก็ได้ค่ะ เอาอะไรดีคะ กระบี่กระบองไหม
ครูครับ ไปเรียนเองไหมครับ
ถ้าครูคิดจะเปลี่ยนอะไรเพื่อพวกเราจริงๆถามพวกผมสักคำก็ยังดี
ใช่ครับ ด้วยครับ ใช่ครับจริงด้วยครับ จริงครับครู
เธอชื่ออะไร
แค่จะร้องเรียนนี่ต้องทราบชื่อด้วยเหรอครับ
พงเดช สุขคุ้ม ม.4 ห้องบีครับ
โอเคจ้ะ
โอเคแยกย้ายกันได้แล้วค่ะเชิญค่ะ ไปเรียนได้แล้วค่ะ ครูรับปาก
Get Rich เปิดโรงเรียนปล้นทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลา 2 ทุ่มดูได้ที่ Viu เท่านั้น